ดีค่ะนะคะพี่รองสวัสดี พี่พี่ก็ไม่ไหวไม่เป็นไม่เก่งขนาดนั้นนะคะขนาดมาเรียนจบมสามพี่น้องวันนี้พี่จะมาพาสวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านปกติพี่สวดนะคะ มีคาถาอ่ะอยู่ตรงไหนไม่รู้คาถาหลวงพ่อโสธรคาถา ไอของแม่นางกวักแล้วพี่ออกไปขายของเราก็เลยขายของดีจนแบบพี่นิดงงอ่ะนะคะเออ นะแต่ก็มาทำบุญ ตื่นเช้ามาพี่จะก่อนที่จะไปขายของเนี่ย พี่จะเน้นเรื่องบุญกุศล ทำแบบนี้ก่อนที่เราจะเอาของเราอย่าไม่ต้องรีบร้อนนะหลวงพ่อท่านรอเราได้นะให้เราตั้งจิตอธิษฐานก่อนว่า ข้าพเจ้านางสาวชื่ออะไรนะเอ่ยชื่อตัวเองนิตยากรโสภา ขอตั้งจิตอธิษฐาน ผลบุญกุศลในครั้งนี้แผ่ไปให้ไพศาลให้ ใครบ้างบิดามารดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์พ่อพระสังฆจายพระศิวลีพระอุปคุตหรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าพระเจ้าอ่ะ หรือแม้กระทั่ง อะไรอีกอะที่เราต้องให้คือเปรตสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรผู้ล่วงลับเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินขอให้ท่านจงได้รับส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ด้วยเถิดถ้าท่าน ทุกข์อยู่ก็ขอให้ท่านพ้นทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข แล้วก็หมดความเศร้าหมองใจแล้วก็ขอให้ท่านได้กินอิ่มนอนหลับได้มีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัวท่านในโลกทิพย์นะหรือแม้กระทั่งมีข้าวกินมีอาหารดีๆกินนะหรือว่าท่านอยากกินขนมที่ลูกขายก็ สมมุติวันนี้ลูกลูกใส่บาตรทำบุญแค่นี้แต่ เพื่อ เพื่อนเพื่อนโลกทิพย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านสามารถมากินขนม ที่ร้านของหนูให้หมดได้เลยนะ แล้วก็ถ้าท่านกินอิ่มแล้วก็ขอให้ท่านช่วยเรียกผู้คนเข้าร้านหนูได้ไหมเจ้าคะขอให้หนูขายดีขายหมดด้วยนะพี่จะใช้เคล็ดลับนี้ละค่ะแล้วเรารู้สึกว่า ขายดีขายหมดจริงๆค่ะพี่เคยอธิษฐานแบบนี้แต่พี่ไม่เคยบอกใครนะคะทุกคนอ่ะแม้กระทั่งลูกค้าสังขยาเรายังอยากไปบอกเขาเลยค่ะแต่พี่ก็มีสัจจะว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งพี่ประสบความสำเร็จได้พี่จะพิมพ์สมุดธรรมะ อันนี้ค่ะแจกผู้คน เพราะตอนที่พี่เป็นรองช้ำผ่านมาจน มาเป็นตรงนี้ แต่มันไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษแต่เป็นไทรอยด์ถ้าเป็นมีต่อมขึ้นมาแค่นั้นเองหมอจะถามว่าจะผ่าออกไหมหรือว่าไม่ผ่าพี่ก็เลยว่าไม่ผ่านะคะถ้ามันไม่อันตรายแล้วก็ไม่ผ่าค่ะนะคะนี่ก็เลยแบบว่าบอกหมอเล่าให้หมอฟังด้วยว่าหนูสวดมนต์หนูนั่งสมาธิ หนูทำจิตใจให้สบายใจนะคะทั้งที่เราก็ทุกข์มาก่อนหน้านี้เหมือนกันวันไหนนะก็ช่างมันเถอะต่อไปนี้เราก็คือไม่กลัวอะไรแล้วทุกคนคือจะเน้นสร้างบุญกุศลให้ตัวเองยิ่งขึ้นไปโดยที่ ก็เราจะพยายามทำให้ตัวเองละเว้นความอะไรที่มันเป็นบาป โดยเฉพาะความโกรธ ตัวของพี่เองเนี่ยค่ะหนึ่งเลยค่ะเราอะ เราไม่เคยเราไม่ดูดบุหรี่เราไม่กินเหล้า เราที่ผ่านมาเราก็ผิดศีลมานานแล้วหลายปีนะตั้งแต่ยังไม่รู้จักครูบาอาจารย์นะ หรือแม้กระทั่งมีบ้างเหมือนกันค่ะนะที่แบบว่ารู้สึกว่าชีวิตคู่ไม่ไม่โอเคก็แบบแอบชอบใครอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ นะนะก็เคยผิดศีลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้แบบ <laughs> ผิดศีลเนี่ยคือหมายถึงว่าไปมีเพศสัมพันธ์นะคะแต่นี่ไม่ใช่งั้นแค่แบบว่าเออไปแบบเหมือนคุณไปแอบชอบเขาแบบนี้แค่นั้นก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ก็คือผิดทำผิดใจเราอยู่ดีก็ผิดอยู่ดีค่ะนะอย่างเช่นเราไปฟัง พระท่านคนหนึ่งที่แบบเขาเคยเป็นพระมาก่อนแล้วก็ พูดเนาะแพรรี่สอนเนาะแพรรี่บอกว่า อ่า ถ้าสมมติว่าผู้ชายคนเนี้ยนะ เขา เขามีแฟนก็จริง แต่เขาไปมีอีกคนหนึ่งที่ไม่มีใครเลย เขาก็ไม่ผิดศีลนะ เขาว่าอย่างนี้นะเออแต่กับสมมติว่าผู้หญิงสามีภรรยาที่เป็นแล้วเราผู้หญิงเราไปเนี่ยคือเราก็ผิดนะแต่ว่าสมมุติว่าเออในกรณีที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ชีวิตคู่อ่ะมันไม่เหมือนคู่เวรคู่กรรมอ่ะอยู่ไปแล้วก็ไม่มีความสุขอยู่แล้วก็ ไม่มีอะไรดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราปรับเข้ากันได้แล้วก็อยู่กันด้วยกันต่อไปได้นานใช่ไหมเพื่อนๆบางคู่ใช่ไหมแต่บางคู่อาจจะอยู่กันไม่ได้ก็ต้องเลิกลากันไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าศีลมันไม่เสมอกัน คำอธิษฐานมันแตกต่างกัน หลวงตาบอกว่าไม่มีคู่แท้หรอกลูก มันมีแต่ต่างคนต่างสร้างบุญถึงเวลาก็ต่างคนต่างไป การที่เราได้มาพบกันเป็นแฟนกันก็มันเกิดจากความความหลงซะมากกว่านะ มารักกันมาหลงกันแต่พอมาอยู่ด้วยกันก็ต้องแบบเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะก็ต้องเรียนรู้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไปเรียนรู้ถึงระดับธรรมะเลยนะคะทุกคน วันนี้เราเนี่ยใช้ชีวิตภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมภายในแต่ก่อนพี่ก็ไม่รู้หรอกคนเราคิดแต่ว่าเกิดมา ทำบุญ เรียนจบก็ไปหาเงินทำงานได้เงินเดือน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่เคยคิดว่า เราต้องมาสร้างความดี อะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำนะคะเราต้องเราทำถ้าทำไม่ได้เราก็เลิกทำ แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าทำไม่ได้ก็เลิกทำนะลูกอ่ะถ้าถ้าทำได้ก็ต้องตั้งใจทำให้ได้ถ้ามีสัจจะว่า เราจะทำให้ได้ก็ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยค่ะนะ ร่างกายของเราไม่ได้มีแค่ร่างกายนะคะเพื่อนๆมีจิตใจข้างในมีดวงจิตดวงหนึ่งซึ่งซึ่งส่วนนั้นคือว่าจิตใต้สำนึกค่ะ นะจิตใต้สำนึกส่วนนี้ล่ะถ้าเรายิ่งเห็นภาพสิ่งนั้นชีวิตเราจะเป็นเขาจะนำพาเราไปเหมือนที่ตอนรู้จักคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันใหม่ๆนะคะ ตอนที่นี่ตั้งเป้าขายกระเป๋าดักทรัพย์นะคะพี่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ เห็นบ้านเห็นรถเห็นเงินค่ะในสิ่งที่ไม่ปรารถนาแต่แต่กลับกัน รอบเรารอบเริ่มใหม่เนี่ยพี่วันนี้พี่เริ่มใหม่เลย เราก็ยังไม่ได้ฝึกเห็นในสิ่งที่เราต้องการ นะ มันอาจจะเป็นครั้งนั้นที่เห็นไปแล้วนะ มันอาจจะได้จริงก็ได้นะสิ่งที่ไม่เคยเห็นตั้งแต่ตอนนั้นนะ อืม มันก็ยังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแหละ อ่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าถ้าเราโกรธปุ๊บ ถ้าเราบวกไม่ขาด ก็ผลลัพธ์มันจะมาช้า แต่ว่าสิ่งพี่เชื่อว่าสิ่งที่พี่เคยเห็นแต่ตอนปีนั้นอ่ะ มันต้องเกิดขึ้นจริง เพราะตอนที่สมัยพี่ยังไม่มีแฟนพี่ยังไม่ได้ออกรถคันนี้ เชื่อไหมพี่พูดถึงรถนะ เช้าเย็นเช้าเย็นก็ว่าได้ว่าวันหนึ่งฉันจะออกรถนะฉันจะมีรถเป็นของครอบครัวฉันเองนะ ผลสุดท้ายก็มีจนได้ ต่อมาค่ะทุกคนค่ะ มาสวดมนต์กัน สวดเพื่อให้พลังบุญให้กับตัวเอง เพื่อนๆ เราเคยสร้างเวรสร้างกรรมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันให้เราพูดคำนี้พร้อมกับพี่นะคะ กรรมใดๆที่ข้าพเจ้าเคยทำผิดพลาดพลั้ง ต่อผู้ใดไว้ตั้งแต่อดีต ชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมต่อ เจ้ากรรมนายเวรและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงให้อภัยข้าพเจ้า เพื่อยกถวายความดีให้กับพระพุทธเจ้าและก็พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกรรมใดๆที่ใครเคยคิดร้ายว่าร้ายข้าพเจ้าหรือแม้กระทั่งนินทาข้าพเจ้าลับหลัง หรือพูดอะไรที่ไม่ดีทั้งๆที่เขาไม่รู้อิโหนอิเหน่ เพราะว่าเราใส่พระสังกัจจายใส่พระศรีวลีพระอุปคุตอยู่ เราปฏิบัติคิดดีพูดดีทำดีณวันที่เราออกไปค้าขาย เราไม่รู้ว่าใครนินทาเราบ้างเนาะ เราก็ให้อภัยคุณนะ อ่ะ เราก็ให้อภัยทุกคนเพื่อ ให้ทุกคนหมดเวรหมดกรรม แล้วก็ให้ทุกคนได้พบแต่ความดีความสุขไปด้วยกัน มีแต่ความเจริญ มีเงินมีทอง ค้าขายร่ำรวย หรือแม้กระทั่งตัวเราเองบางทีอ่ะเขามาทำให้เราไม่สบายใจอย่างเงี้ย เราก็ไปโกรธเขาก็เป็นเวรกรรมต่อกันอีกนะคะ หรือแม้กระทั่งเขาเป็นลูกค้าเรา เราบอกว่าวันหนึ่งเราจะช่วยเขาเหมือนที่เขาช่วยเรา แต่เรากลับไม่ได้ช่วยเขาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอถอนคำอธิษฐาน ถอนคำสาบาน ถอนคำสาปแช่ง ที่ใครๆแช่งลูกไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพื่อให้ข้าพเจ้าได้พ้นความทุกข์พ้นความเศร้าหมอง พบแต่ความดีความสุข แล้วก็มีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัวไปยังปรินิพพาน อ่ะ แล้วนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าข้าพเจ้าคิดทำสิ่งใด ก็ขอให้ราบรื่น มีเงินมีทอง มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดนะ แล้วเราก็มาสวดนะคะ สวดเป็นประจำทุกวัน จะบังเกิดราบผลมีกินมีใช้ไม่ขาดมือดังมีสมบัติพระมหาจักรพรรดิติดตัว มีพลังครอบจักรวาลปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดี มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเพิ่มบุญบารมีแก่สรรพวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้น อ่ะ แล้วให้เราบอกนะ วันนี้ ข้าพเจ้านางสาวนิตยากรโสภา ขอ คือระลึกถึงเปรตสัมภเวสี ว่าวันนี้เราจะสวดมนต์นะ จิตทุกดวงจิต หรือแม้กระทั่งเปรตสัมภเวสีที่เรามองไม่เห็น ถ้าท่านมีอยู่จริง ได้ยินเสียงสวดมนต์ เราไม่ได้สวดเพื่อไล่ท่านนะ เราสวดเพื่อสร้างบุญกุศลให้ตัวเองและก็ผู้อื่น ถ้าได้ยินทนไหวฟังไหวก็มานั่งฟังข้างๆกันนะ ถ้าไม่ไหวก็ขอให้หลบไปหรือแม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทาง ขอเชิญเจ้าที่เจ้าทางห้องนี้ที่มารับบุญกับข้าพเจ้าเพื่อส่งข้าพเจ้าไปในที่ที่ข้าพเจ้าปรารถนา หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณของข้าพเจ้า อยู่แห่งหนไหน ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่ซื้อสังขยาจากข้าพเจ้าหรือแม้กระทั่งลูกค้าหรือผู้มีพระคุณต่อข้าพเจ้าแผ่นดินข้าพเจ้าหมู่บ้านต่างๆขอให้เขาได้มาเจอคลิปนี้แล้วเขามาร่วมอนุโมทนา เขาก็จะหลุดพ้นเคราะห์กรรมใดๆที่เขาก็จะได้เจอนะคะ และเขาก็จะไม่ได้เจอแน่นอนค่ะนะสวดเป็นประจำทุกวันจะบังเกิดลาภผลมีกินมีใช้ไม่ขาดมือดังมีสมบัติพระมหาจักรพรรดิติดตัวมีพลังครอบจักรวาลปรับชะตาร้ายให้กลายเป็นดีมีความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเพิ่มบุญบารมีแก่สรรพวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรให้สูงขึ้นยกตัวอย่างเช่นให้เราสวดจนกว่าเราจะได้ตามเป้าเราค่อยไปพิมพ์สมุดธรรมะแจกคนเหล่านั้นนะคะนี่แหละหลักที่ถูกต้องนะที่พี่เชื่อนะอ่ะพุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิถูกหรือเปล่าไอ้ทุกคนมันขาดพุทธังวันทามิกาบธัมมังวันทามิกาบสังฆังวันทามิกาบครุปัญญาจริยคุณังวันทามิกาบมาตาปิกุณังวันทามิกาบพระไตรสิกขาคุณังวันทามิกาบท่องนะโมตัสสะสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวดนะคะถือศีลห้าเดี๋ยวค่อยพี่จะมาเล่าเคล็ดลับสวดไปสวดมาสมองของเราค่ะคุณหลับตาไปคุณรู้หรือไม่คุณจะเห็นอะไรคุณจะเห็นเหมือนคุณไปอยู่สวงสวรรค์เลยค่ะคุณมองขึ้นไปท้องฟ้าคุณจะเห็นแบบนั้นเลยค่ะสมองของคุณค่ะจะไม่ไม่มีความเศร้าหมองแล้วมีแต่มีแต่ความสว่างมันเหมือนเราอยู่บนสวงสวรรค์เลยค่ะนะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปีพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปีธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปีสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ สุราเมรยฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ ลำดับต่อไปให้ตั้งจิตอาราธนาบารมีรวมพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหนุนการสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิของเราให้มีอานุภาพเต็มกำลัง บทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 บทบูชาหลวงปู่ดู นะโมโพธิสัตโตภุมมะปัญญู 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 ต่อมานะคะคาถาพระมหาจักรพรรดิวันขาด นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ ปวดท้อง นะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชา ธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโตอหัง ไปขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคนขอจบคลิปนี้แป๊บนึงเดี๋ยวมาแผ่บุญให้นะคะ แล้วก็นั่งสมาธิไปด้วยกัน